มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีเสียงพยัญชนะต้น ฟอฟัน ค่ะ ฟั่นเฟือน ฟุ่มเฟือย ฟุ้งเฟ้อ ฟันฝ่า ฟ้าฟื้น ฟอนเฟะ เฟอะฟะ ฟูมฟาย ฟักแฟง ไฟฟ้า ฟืนไฟ ฟู่ฟ่า ฟองฟอด ฟูฟ่อง ฟูมฟัก ฟัดเฟียด ฟืดฟาด ฟันเฟือง เฟื่องฟู ฟากฟ้า ฟันฟาง ฟื้นฟู ฟุ้งเฟื่อง หากถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้นะคะ